เนี่ยครับเป็นปัญหาหลักเลย คือถ้าคุณโดน stop loss ออกบ่อยๆนะครับ มันไม่ใช่แค่เงินที่เสียไป แต่จิตวิทยาการเทรดของคุณเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย เทรดเดอร์หลายคนเนี่ยเริ่มลังเลกลัวที่จะเข้าเทรดหรือแย่ที่สุดก็คือเปลี่ยนเป็นไปไม่ใช้ stop loss เลย ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่มาก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สมมติอย่างนี้มือโปรว่าไงนะคะพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนเนี่ยเข้าสู่โลกของการเทรดผ่านสถานการณ์จริงและช่วยให้เราอะค่ะเข้าใจแนวคิดสำคัญของการเป็นเทรดเดอร์วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมากๆอีกแล้วค่ะเกี่ยวกับ Stop Loss Stop Loss หรือ SL เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือหลักของการบริหารความเสี่ยงเนอะและแน่นอนว่าคนที่จะมาให้คำแนะนำในวันนี้เนี่ยค่ะก็ยังคงเป็นพี่กิตของเรานั่นเองสวัสดีค่ะพี่กิต
สวัสดีครับตานอยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในหัวข้อ ถ้าคุณตั้ง stop loss แคบไปหรือกว้างไปจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้นะครับเป็นคำถามที่เทรดเดอร์หลายๆคนเนี่ยจะต้องเผชิญ แล้วก็บางทีอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่ากำลังทำผิดพลาดกันอยู่ ผมจะอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ พร้อมยกตัวอย่างที่สามารถจับต้องได้จริง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นด้วยครับ
โอเคค่ะพี่กิตเราเกริ่นลึกเนอะวันนี้ก่อนที่จะลึกไปกว่านี้นะคะขอถามก่อนค่ะว่า stop loss เนี่ยจริงๆแล้วมันมีบทบาทสำคัญยังไงบ้างเพราะว่าเราพูดถึงมันหลายต่อหลายครั้งในทุกๆ อี พี เนี่ยคำคำนี้จะต้องโผล่ขึ้นมาและมันเกี่ยวข้องกับการจัดการความเสี่ยงยังไงกันแน่เพราะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ตัวช่วยเสริมแต่ที่เราคุยคุยกันมาเนี่ยค่ะพี่ดูเหมือนมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าแค่ตัวช่วยเสริม
จริงเลยครับถูกต้องมากเลย บางคนเนี่ยมองว่า stop loss นะครับเป็นแค่ตัวเลือก แต่จริงๆแล้วนะครับมันเป็นเหมือนกับเป็นกันชนของพอร์ตเราเลยก็ได้ เพราะว่ามันช่วยจำกัดความเสียหายเวลาที่เราคาดการผิด แล้วก็ช่วยลดโอกาสที่เราจะสูญเสียเงินทุนจนหมด และที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับก็คือมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ด้วยครับ เพราะการเทรดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของกลยุทธ์ แต่มีเรื่องของจิตวิทยาด้วย ถ้าไม่มี stop loss แล้วปล่อยให้ความโลภหรือความกลัวเข้ามาควบคุมนะครับเทรดเดอร์เนี่ยอาจจะขาดทุนหนักได้โดยไม่รู้ตัวเลยครับ
สรุปก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องมือที่จำเป็นแล้วก็ขาดไม่ได้ทีนี้ในกรณีที่เมื่อกี้เราจั่วหัวไว้ค่ะพี่ว่าเออการตั้ง stop loss เนี่ยถ้าเราตั้งเนาะก็ตั้งบริหารจัดการความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดเราตั้งแคบเกินไปล่ะมันจะส่งผลอะไรบ้างเพราะบางทีเนี่ยคนคิดว่าเออยิ่งตั้ง stop loss แคบเนี่ยมันอาจจะยิ่งปลอดภัยต่อการเทรดต่อเงินทุนของเราหรือเปล่า
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการตั้ง stop loss ที่แคบเกินไปนะครับ ถ้าเราตั้ง stop loss ใกล้จุดที่เราเข้าเทรดมากๆเนี่ย เพราะว่าเราต้องการที่จะจำกัดความเสี่ยงแล้วก็ปกป้องเงินทุน ตรงนี้นะครับฟังดู เหมือนเป็นแนวทางที่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้นะครับมันจะกลายเป็นดาบสองคมที่สุดท้ายนะครับจะทำให้คุณเนี่ยขาดทุนโดยไม่จำเป็นเลย โดยปกติแล้วนะครับตลาดเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงจากจุด A ไปจุด B แบบที่เราคิด แต่มันมักจะมีการแกว่งตัวขึ้นหรือลงก่อนที่จะไปถึงแนวโน้มที่แท้จริง การตั้ง stop loss ที่แคบมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เทรดของคุณนะครับมีโอกาสที่จะถูกตัดขาดทุนจากความผันผวนของราคา ทางทางที่เรามองแนวโน้มใหญ่ถูกต้องแล้ว มันเหมือนการที่เราขับรถที่เบรกบ่อยจนเกินไป จนทำให้เราเสียจังหวะแม้ว่าทางข้างหน้าเนี่ยจะโล่งก็ตาม อีกปัจจัยนะครับที่สำคัญเลยก็คือความผันผวนของตลาดหรือว่า volatility ซึ่งเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์เนี่ยต้องคำนึงถึงในการตั้ง stop loss เพราะว่าตลาดเนี่ยครับมันมีช่วงเวลาที่เคลื่อนที่เร็วและรุนแรงเป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลามีข่าวสำคัญหรือช่วงปิดเปิดตลาดหลัก ถ้าคุณไม่เผื่อพื้นที่ให้ราคามีระยะในการแกว่งตัวตามธรรมชาติเนี่ยคุณอาจจะโดน stop loss ตัดออกก่อนที่ราคาจะเคลื่อนตัวไปถึงเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ได้
ก็เหมือนกับว่าถ้าเราตั้ง stop loss แคบมากๆเนี่ยเราอาจจะเสี่ยงโดนเด้งออกเร็วกว่าที่คาดก่อนที่ตลาดอาจจะไปตามแผนของเราประมาณนี้ไหมคะพี่เพราะว่าแบบ stop loss ของเราอะถูกชนก่อนที่จะเกิดการเคลื่อนไหวแบบที่เราหวังหรือว่าวางแผนไว้ทีนี้เรามีวิธีวัดบ้างไหมคะพี่กิตว่า stop loss ที่เราตั้งเนี่ยมันแคบไปหรือเปล่าหรือว่ากว้างไป
ใช่ครับ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเล่นเกมกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางดูนะครับ ถ้าคุณกระโดดเร็วเกินไปทุกครั้ง โดยไม่เผื่อจังหวะเลยเนี่ย คุณอาจจะพลาดจังหวะสำคัญ แล้วตกลงมาก่อนที่จะไปถึงเส้นชัยได้ อันนี้ก็เหมือนกับการตั้ง stop loss ที่แคบเกินไปครับ ถ้าคุณไม่เผื่อพื้นที่ให้ราคามีระยะในการแกว่งตัวตามธรรมชาติแล้วเนี่ย คุณอาจจะโดน stop loss ตัดออกไปก่อนที่ราคามันจะเคลื่อนตัวไปถึงเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ได้ โดยปกติแล้วนะครับ ตลาดมีการแกว่งตัวอยู่เสมอ มันไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงจากจุด A ไปจุด B อย่างที่เราหวัง ราคาเนี่ยมักจะมีการสวิงขึ้นลงก่อนจะไปถึงแนวโน้มที่แท้จริง ดังนั้นหากคุณตั้ง stop loss ใกล้จุดเข้าเกินไป คุณก็เสี่ยงที่จะโดนตัดขาดทุนออกก่อน ทั้งๆที่แนวโน้มที่เราอ่านเอาไว้เนี่ยถูกต้อง
พี่กิตคะแล้วเมื่อกี้ที่ถามไว้ว่ามีวิธีวัดไหมคะว่ามันแคบไปหรือว่ากว้างไป
ถ้าพูดถึงจุด stop loss ใช่ไหม จริงๆเนี่ยวิธีหลักการในการวัดนะฮะว่า stop loss มันแคบหรือกว้างไปเนี่ยครับมันก็ดูได้จากประมาณอย่างสองอย่างนี้นะฮะอันแรกก็คือเรื่องของความผันผวน ซึ่งเดี๋ยวเราพูดกันต่อไป แต่อีกอันนึงเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายเอาไว้ คือเวลาเราเข้าเทรดนะครับจริงๆทุกครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคเราจะเข้าเทรดแล้วก็จะ take profit ตรงไหนใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาดูแล้วก็เทียบกับระยะ stop loss ได้ว่าเออมันสมเหตุสมผลกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าวัดยังไงแบบใช้เครื่องมืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีวัดนะครับว่าเราตั้งจุด stop loss แคบไปหรือกว้างไปนะครับ หลักการเลยเนี่ยง่ายๆ คือให้เราวัดกับความผันผวนของตลาดในขณะนั้นนะครับ เช่น ตอนนั้นนะครับถ้าตลาดผันผวนมาก เราควรจะตั้ง stop loss กว้างหรือแคบครับตะหน่อย
ถ้าเกิดผันผวนมาก เราก็ตั้งกว้างๆไปเลยดีไหมคะ จะได้ไม่โดนตัด
ถูกต้องครับ ถูกครึ่งหนึ่งกับผิดครึ่งหนึ่ง คือตั้งกว้างเนี่ยถูกต้องแล้ว แต่เราไม่ได้ตั้งกว้างเพื่อให้ไม่โดนตัด ตั้งกว้างเพื่อให้มันเหมาะสมกับระยะการแกว่งของตลาด เพราะว่าตลาดที่มันผันผวนมากเนี่ย นั่นหมายความว่ามันมี noise หรือคล้ายๆเหมือนเป็นคลื่นรบกวนของราคาที่มันวิ่งเหวี่ยงไปเป็นความผันผวนตามธรรมชาติมันเนี่ย ระยะตรงนี้มันมากนะครับ เราต้องตั้งให้มันเผื่อให้มันแกว่งโดยไม่โดน stop loss ถ้าสุดท้ายเนี่ยมันเหวี่ยงมาโดน stop loss เราจริงๆ เราก็ต้องยอมรับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยคือเราถือว่าเป็นจุดขาดทุนที่เรารับได้มากที่สุดแล้ว และเป็นจุดที่เรามองว่าเหมาะสมกับความผันผวนของตลาดในขณะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราควร strict เนี่ยคืออาจจะมองเป็นค่าคงที่อันนึง แล้วไปคูณกับค่า เอ ที อาร์ หรือค่าซึ่งเป็นค่าที่ใช้ในการวัดความผันผวนนะครับ เช่นเราตั้งไปที่ หนึ่ง เอ ที อาร์ หรือ หนึ่งจุดห้า ของ เอ ที อาร์ ประมาณนี้ครับว่าเช่นถ้าราคาที่เข้าเนี่ยมันแกว่งไปในทิศทางตรงกันข้ามกับที่เรามองไว้เป็นจำนวนประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าของระยะ เอ ที อาร์ ตรงนี้เราก็ค่อยให้ตลาดเนี่ยมันคัดหรือตัด stop loss ออกนะครับ แล้วเราก็คำนวณจำนวนสัญญาหรือ position sizing ที่จะเข้าเนี่ยถัดจากระยะ stop loss อีกทีหนึ่ง
ก็เหมือนการใช้ เอ ที อาร์ มาวัดเนี่ย มันจะทำให้เราได้ตัวเลขที่ชัดเจนว่าถ้าเกิดว่ามันเกินจากตัวเลขนี้แล้ว มันอาจจะแปลว่ายังไงก็อาจจะต้องปล่อยไปตามความเสี่ยงที่เรารับได้ก็คือตัด stop loss แม้ว่ามันอาจจะเป็นการตั้ง stop loss ที่เหมาะสมไปแล้ว
เอ ที อาร์ เนี่ยจริงๆมันเป็นค่าเฉลี่ยระยะห่างระหว่างจุดสูงต่ำการวิ่งของของราคาในช่วงนั้นๆใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเหวี่ยงเกินค่า
อืม
เอ ที อาร์ เนี้ยมันนั่นหมายความว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนด์มีการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้มไปแล้ว ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราออกได้ ถ้ามันยังแกว่งอยู่ภายในระยะที่เรากำหนดเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของ เอ ที อาร์ ตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะยอมรับว่ามันยังไม่ใช่เป็นเทรนด์มันเป็น noise เพราะฉะนั้นถ้ามันผิดทางไปตรงนั้นอาจจะยังพอรับได้นี่คือหลักการคร่าวๆนะครับเป็นไอเดีย
โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ตั้ง stop loss ที่แคบหรือกว้างเกินไป โดยที่ไม่มีเหตุไม่มีผลถูกไหมคะ ทีนี้อาจจะต้องกลับมาเรื่องการตั้ง stop loss ที่แคบมากๆ แถมโดนตัดออกบ่อยๆ เพราะว่าเมื่อกี้พูดในเชิงเทคนิคไปแล้วค่ะพี่กิต ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของจิตวิทยาบ้างว่า ถ้าเกิดว่าเราตั้งแคบมากๆ หรือกว้างมากๆ แล้วเราโดนตัดออกบ่อยๆจากตลาดเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้มันจะส่งผลกระทบต่อจิตใจหรือว่าวิธีคิดของเทรดเดอร์ไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโดนตลอด มันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในกลยุทธ์ของตัวเองหรือเปล่า ในระยะยาวเนี่ยมีผลอะไรบ้างไหม
ดีมากเลยครับตาหน่อยเนี่ยครับเป็นปัญหาหลักเลย คือถ้าคุณโดน stop loss ออกบ่อยๆนะครับ มันไม่ใช่แค่เงินที่เสียไป แต่จิตวิทยาการเทรดของคุณเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย เทรดเดอร์หลายคนเนี่ยเริ่มลังเลกลัวที่จะเข้าเทรดหรือแย่ที่สุดก็คือเปลี่ยนเป็นไปไม่ใช้ stop loss เลย ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่มากนะครับ เป็นการเปิดความเสี่ยงให้สูงขึ้นโดยไม่จำเป็นนะครับ เพราะเมื่อไหร่เนี่ยที่คุณไม่มีจุด cut loss นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเนี่ยคุณสามารถที่จะสูญเสียหนักหรือพอร์ตแตกหรือสูญเสียเงินทุนทั้งหมดได้เลยครับ
เหมือนกับว่า การตั้ง stop loss เนี่ยเราต้องคิดให้รอบด้าน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยถูกตัดออกจากการเทรดบ่อยๆ เพียงเพราะว่าเราอาจจะตั้ง stop loss ไม่เหมาะสม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรากลับไปรู้สึกผิดว่าเออเรากลยุทธ์ไม่ดีแผนไม่ดีทั้งๆที่จริงๆแล้วปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่แผนถูกไหมคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียกำลังใจได้ทั้งๆที่จริงๆแล้วจุดที่ควรปรับแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยคือในเรื่องของ stop loss ที่เหมาะสม ทีนี้ค่ะพี่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะแบบสั้นๆพี่กิตว่าเราจะมีวิธีไหนบ้างในการดูว่าเออการตั้ง stop loss ของเราเนี่ยมันเหมาะสมขึ้นแล้ว
แน่นอนครับ วิธีที่ดีในการตรวจสอบว่าจุด stop loss ของคุณเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า ก็คือการย้อนดูผลการเทรดของคุณเอง ลองสังเกตดูว่าคุณถูก stop loss ตัดออกก่อนที่ตลาดเนี่ยจะไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้บ่อยแค่ไหน ถ้าพบบ่อยก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณเนี่ยตั้ง stop loss แคบเกินไป และควรพิจารณาใช้ เอ ที อาร์ หรือปัจจัยอื่นๆ เครื่องมืออื่นๆ มาช่วยในการกำหนด stop loss ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
แสดงว่าเราต้องคอยสังเกตผลลัพธ์ของตัวเองเรื่อยๆถูกไหมคะไม่ใช่ว่าเออตั้งครั้งเดียวแล้วก็จบแล้วก็ไม่เคยย้อนกลับไปดูเลย
ใช่ครับ เพราะตลาดเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กลยุทธ์ที่เคยได้ผลนะครับอาจจะไม่ได้ work ตลอดไป เราต้องคอยปรับปรุงแล้วก็เรียนรู้จากการเทรดของตัวเองเสมอครับ
อืมถ้าตอนเข้าใจไม่ผิดก็คือการตั้ง stop loss ที่อาจจะฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐานจริงๆแล้วมันมีอีกหลายมิติซ่อนอยู่ในเครื่องมือการจัดการความเสี่ยงตัวนี้เลยนะคะหมายถึงว่าวิธีการใช้งานมันจริงๆและผลกระทบจากการตั้ง stop loss ในแบบต่างๆก็ต่างกันออกไปซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มาพูดถึงผลกระทบจากการตั้งเอ่อ stop loss ที่แคบเกินไปหรือกว้างเกินไปนี่แค่อย่างเดียวเนี่ยยังเห็นผลกระทบมากมายขนาดนี้เลยนะคะพี่
อ่าใช่แล้วครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมอยากจะขอแนะนำ trick เพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะครับว่าการจดบันทึกการเทรดเนี่ยว่าเราเข้าไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วเราตั้งจุด stop loss ไว้เท่าไหร่ ตั้งจุด take profit ไว้เท่าไหร่เนี่ยและราคาที่ออกจริงเนี่ยมันเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำไรหรือขาดทุนนะฮะจดตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วเราเอาค่าต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาคำนวณหา risk reward ratio ย้อนหลังนะครับแล้วก็ดูเทียบกับ win rate นะครับ loss rate คือจำนวนครั้งที่ที่ถูกหรือเปอร์เซ็นต์ที่กำไรกับเปอร์เซ็นต์ที่ขาดทุนเทียบเทียบกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะให้ไอเดียว่าเราควรที่จะปรับการตั้งจุด stop loss ให้กว้างขึ้นหรือแคบลงได้ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะรู้เปอร์เซ็นต์ความเหมาะสมในการตั้ง stop loss ของเราไม่ว่าจะแคบเกินหรือกว้างเกินมันไม่ได้มาด้วยง่ายๆเนาะพี่กิตมันคือการที่เราเนี่ยต้องย้อนดูผลการเทรดย้อนหลังแล้วก็รู้ทฤษฎีวิธีการคำนวณแล้วก็เข้าใจหลักการบริหารการจัดการความเสี่ยงที่ที่ครอบคลุมหวังว่าเหตุการณ์สมมุติในการตั้ง stop loss ที่แคบหรือกว้างเกินไปในวันนี้รวมถึงความรู้ต่างๆที่พี่กิตได้แชร์กับเรานะคะจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านถ้าเกิดชอบ อี พี แบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกับพวกเราแต่สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ